ที่กลับ เรากลับสู่ท้องธรรมชาติครับ
นี่มันเปิดนี่
สวัสดีครับนานาท่านตกปลาทุกท่านนี่เรามาอยู่ที่แพไต่แอลนั่งเรืออยู่ประมาณนักสิบห้านาทีอ่าอยู่หมายข้องัว และนี่มาต่อเป็ดเสร็จแล้วครับนี่กำลังจะลงชุดแรก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลงานของช่องเซี่ยนตกปลา จะเป็นยังไงตอนนี้แปดโมง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลา กันหรือไม่มาติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
เอาลุย
ถือรอเลยเหรอ
โดนจ้างเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่อยู่
โดนแล้ววะ
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่รู้ กลัวหนักที่สายไม่อยู่
ไม่อยู่อย่างนี้ไม่อยู่เรามันดึงเลยเนี่ยไม่ดื้อมา
เดี๋ยวก็รู้ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
เห็นไหมหัวขัดทุกทุก
ต้องสองทีต้องสองที
ต่อต้องสองที
เอาเอาเอามาเอามาเอามา
สองที
อ่าเห็นไหมครับเอ
อ่าไอ้จัดใจ
เอ๊ะ นี่
ไม่โดนอีกแล้ว
โดนไหม
ไม่โดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนครับ
ดูแล้วไม่น่าจะหมดเลย
เอออย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่
แจ๋วเลยแจ๋วเลย กับข้าว
โอ้ยสองตัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าไงว่าไง
โอ้นี่ครับมาอีกหนึ่ง ตัวนี้ตัวเล็กหน่อย
เอาเอาไปเก็บ
มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
ตัวเหลืองจัง
เอาพี่บิ๊กกด เฮ้ยนี่
อุ้ย โอ้ย
โอ้ย
มาอีกหนึ่งตัวครับ
มา
ไป
ครับ
ได้แหละด้วย
นี่มีตัวมาแล้วนะได้ป่ะ แน่นะ
โถแน่ใจ
เดี๋ยวต้องดูกล้อง โอ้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 โห นี่สงสัยไม่ได้ไข่หรอกนะเนี่ย มันกินลำที่ตะกร้อแน่ๆแล้วมากินได้เดือนต่อเนี่ยมันถึงลำอ้วนขนาดเนี้ยบึกเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่เดือนไม่ใช่เดือน
เนี่ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเอาอุ้ยเอา
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
หักกูปะเนี่ย
อ่ะแก๊งเดียวกันเลยเนี่ยโอ้โหตัวฟอเลย
นั่นไงกินแล้วนะ อ้าวเอาเอาเอานึกไอ้บิ๊ก เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันกัน
หนักเว้ยหนักเว้ยใหญ่เว้ยหมอใหญ่เว้ย หมอใหญ่เว้ย โอ
ใหญ่ด้วย
้
ท่านท่านไหนมาวะน่ะ
บิ๊กบอสมาแล้ว
ไปทางไหนเนี่ย
ท่านท่านไหนมาวะน่ะ
คันนี้คันน้ำมันนี้
ไม่ใช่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 
โอ้
คันนี้เนี่ยเนี่ย
บิ๊กบอสผมมาแล้วครับ
เออเออทางนั้นมาใช่ปะใช่ดิ
โอ้โหตัวขนาดนี้ ไม่โดนด่าแล้ว
เออมันเงียบ เงียบ
แม่ชอบเลยตัวขนาดนี้
โอ้โหตัวกูเล็กเลย
โอ้ได้ได้ได้
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวดู
เขาได้ตัวนั้น
ใช่ป่ะ
ไหนแกเอาดิ
เราได้ตัวนี้
ไหนแกทำไม
อ๋อเล็กเลยเรา
บิ๊กบอสบิ๊กบอส แจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
กูตกปลาทะเลไงกูต้องตั้งเบ็ดอย่างงี้ไม่รู้
อะไร
เฮ้ยปลา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้ว อยู่ว่าอยู่อยู่ว่าอยู่ว่า แรงกว่า เว้ย ไม่จับเลยไม่จับเลย อยู่เว้ย
ขอตะกลับทะเลครับเนี่ย
หอกลับน้ำเล
น้ำเค็มน้ำเค็ม
ไปถุงไปแล้ว
อีกวัน ก็สถานการณ์ตอนนี้ครับ ประมาณบ่ายสองโดยประมาณ ก็ ไม่มีอะไรครับ เงียบครับ ลมแรง แต่อากาศก็ดี ก็ ตกปลาก็มีต่อกินเรื่อยๆเป็นบางครั้งก็ยังพอมีขึ้นมานิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็ ตัวใหญ่ไม่มีครับมีตัวเล็กๆปลาหมอตะกับ แค่นั้นเองครับนี่ครับ
เราทำเหยื่อมาตกกับหมอ
ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวตกปลาหมอมีไม่มีตกปลาใหญ่ครับ เนื่องด้วยบรรยากาศก็ลมแรงอย่างเดียวครับบรรยากาศดีฝนไม่ตก นี่นะครับ จะลงมีลงเรื่อยๆตกเรื่อยๆครับ
<laughs> รวยอะไรครับรวยอะไรครับ อ้าวลุย
เอาเอายังไงดิ เลยครับคันเพื่อนครับ
โอ้โห ไหนโชว์โชว์พี่หน่อยเนี่ย
ไปโชว์
โชว์โชว์ให้พี่ดูหน่อย
มันครับมันหมูครับมันหมู
โอ้โหไม่ใกล้ไหน ไม่เบาเลยนะ นอนอ่ะไม่เบาเลยเพิ่งตื่นเนี่ยเรา นอนไม่เบาเลย
เดินมาสับก็ดูเลยนะ
พอตื่นมาปุ๊บวัดปลาเลย
ฮะ
องค์องค์ชายเขาเพิ่งนอนเพิ่งตื่น
เดินเดินมาสับมาดูนะสับไม่เกรงใจพวกเลยอ่ะ
มือนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ เฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้
คามือครับผมนี่คามือครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้ ปุ๊ไม่ถึงดินกินเลยครับ ตัวแรกของวันนี้
กล่องไม่ได้ตั้งไง
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเหรอ ไอ้ยาตีตอบแน่เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปสอง
เป็นไปได้ฮะ ยังไม่วางคันเหยื่อไม่ถึงดิน ใส่ซะแล้ว
โอ้ย
ได้อยู่นะไม่เล็กจนเกินไป
ปลามือ
แดกอะไรอะแดกอะไร
มันครับมันครับ
มันหมูตะเบี้ยว
มันหมูแท้ๆไม่ใช่มันระเบิดนะครับ
มันหมูตะเบี้ยว
เฮ้ แหมถ้ามีอย่างนี้เรื่อยๆก็ดีนะแก้เหงา
ก็มาถึงเวลาสี่โมงครับ ความหวังก็ เป็นลมๆแล้งๆเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่หวยรัฐบาลออกไป เป็นที่เรียบร้อย โดนแดกครับ อย่างเช่นปลาครับ ตั้งแต่เช้ามายันสี่โมงนี้ก็ ไม่โดนเลยไม่กินเลย กินแต่ปลาเล็ก กินมั่งไม่กินมั่งก็ได้ วันนี้คงไม่มีอะไรเพิ่มครับ เย็นคงปาร์ตี้กันนิดหน่อย แล้วก็ จะทำอาหารกินดีกว่า เดี๋ยวพบวันพรุ่งนี้เช้าดีกว่า แต่ถ้าวันนี้มีตัวตอนกลางคืนก็อยากจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่านั่งอยู่อีกพักหนึ่งเพราะลมแรงมาก ปลากินยากครับ ลมแรงขนาดนี้ ก็มาติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเราจะกลับบ้านกันแล้ว เรายังไม่มีสกอร์เป็นชิ้นเป็นอันเลยกันเลย ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว ตัวที่สองเหรอของวันนี้
อาจจะเป็นเบอร์เตอร์หรือว่า ปากลา แต่ขอให้เป็นนางฟ้าแล้วกัน
ดูกัน อ๋อพันไปหมดเลย
โอ้โห
ตะเพียน
ปลาที่ไม่คิด
เร็ว
ตะเพียนครับตะเพียนครับ เฮ้ย จะได้ได้อยู่
ดิมาดิดึงมาหน่อยดิ
จึ๊บโอเค
ลง เล่นทั้งหมดเลยนะ <laughs> หมดแถบเลย
กวาดหมดเลยครับตัวเดียว
หมดแถบเลย
เก็บทั้งแผง อ่ะ มีโลอ่ะตัวนี้
อืม ยังดี
มีโลนะตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่
อืม โอเค
ถือว่า
อันนี้ก็ตัวโลครับ
โลอะไร
นี่นี่
โลโลขีด
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
อีกอีกสักสิบแปดตัวถึงโล นี่ครับ
เกี่ยวปิดปิดปิด
โถ่เอ้ยเราก็นึกว่าปลาอะไรออกปีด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 
โอ้ย
โอ้โหตัวนี้ร่มโลจัด
เฮ้ย เฮ้ยปนิน
ร่มโล
ใช่ปนินปะ
บอส
ฮะ
บิ๊กบอส
โอ้
นี่ครับ อาจารย์ปู่ ของปลาหมอตะกลัด นี่อาจารย์ปู่เลยนะ ไม่ธรรมดา
เอาตัว มาแล้วครับ
จะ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 
กันลงมาฝาข้างเลย โยกมัน ครับปลานิลครับมาแล้วนะครับ ตัวของเรานะครับ ใหญ่เบิ่มเลยนะครับ
นางฟ้าครับนางฟ้า
อ่า
มาแล้วครับนางฟ้า รอกันมาตั้งนานแล้วนะครับ อันไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
กับบรรยากาศลมแรงๆนะครับอย่างกับอยู่ทะเลเลยนะครับลมแรงมากครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ตรงนี้ ลมแรงนิดนึงไม่นิดเลย
ไว้ครับพี่
จบไปแล้วครับหนึ่งทริปในบรรยากาศที่ฝนฟ้าไม่เป็นใจ แต่ไต่เขาก็โอเคอยู่ครับเขาก็บริการเต็มที่เขาจะลากให้ด้วยแต่เราก็ไม่ไป เราไม่ย้าย ในฝนฟ้าที่เป็นแบบ สุดๆจริงๆครับ หนาวแรก เป็นหนาวอากาศเปลี่ยนหนาวแล้วก็ทั้งปลาทุกคนนะครับเขาจะรู้กันดีว่าถ้าเป็นอากาศอย่างเงี้ยป่าไม่กิน แต่เราก็ยังได้หมอตะกลับมา ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับกับทริปนี้ ขอบคุณครับที่พี่ๆน้องๆทุกคนนานาทุกคนที่มาติดตามนะครับ มีคลิปอะไรเดี๋ยวผมลงให้ใหม่นะครับ เรื่อยๆ ถ้ามันมี มาได้ไปนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เราทำทำเหยื่อไปตกหมอกลับเหรอ
ครับ <laughs> เราเราแก้เกมได้ครับ จังหวะเรามีชุดเล็กไป ใช้เบ็ดเล็กด้วย ก็เลยได้หมอตะกลับมา
อืม
ได้ได้มากินได้มาอะไรหน่อยครับ ก็โอเคอยู่
ดีมันมีไม่กี่คันด้วยเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> มีสามคันสองคันเองด้วย
<laughs> มีมีอยู่สองคันครับ
เออ
ชุดเล็กก็ไปชุดเล็กเอาไปตกสปิวด้วยครับ แล้วไป ไปไปผูกเบ็ดตัวเล็กๆเอา ก็โอเคได้ถือได้อยู่ ก็ดีอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับน้องเลมอน
เอา
ว่าไงคะ
อะไรฝากติดตามนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าป๊าดิลูก
อ่า อืม
เดี๋ยวดิเร็วๆเดี๋ยววันหลังไม่พามานะเดี๋ยวพูดป้าป๊าหน่อยดิ
เราไม่อยากพูด
อืม